วันนี้มาทำอะไรคะ มาทำอะไรครับ มาสอบเหรอลูก สอบวิชาอะไรลูก วิชานาฏศิลป์เก่งมากเลย หนูจับฉลากใช่ไหมคะ ด้วยวิธีจับฉลากได้หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข 4คืออะไรคะ คือเพลงอะไรคะ เพลงเดินเริ่มค่ะ 1 2 3 เดินเดินเดิน ยอมแพ้ใครชาติไทยต้องเดินร้องเอง ถ้าหวังก้าวหน้าเราต้องพากันเดินอ้าวเดินเดินเดิน อย่าท้อทางไกลขอให้ไทยเจริญป้ายชัยโย ชัยยะให้ไทยชนะ ตลอดปลอดภัยชัยโย โอเคค่ะ สวัสดีครับ ไปดูตัวเองใน YouTube นะคะ